ไล่สดไปยังย่องลงดิ
ให้ย่องลงที อีหยัง
แล้วก็
ฮะ
ท่อโหลดมา
ไปเรื่อยๆ
ให้เอาท่อโหลดมาตรฐาน
โดนเติบแล้วเนาะสวัสดีไปหอด
บอกแต่อินโดนีเซียเองโอ้งงงงไทยประดิษฐ์
ทอรถทอรถ
พอพอนี้
โอ้คือ
ไปกินข้าว
เขาโตเขาโตเขาเขาโตซื้อมาใส่
ซื้อมาแล้วเทียบสบานนนเจริญ ยกยกเฮ้ย ปลาไหลโอ้ปลาไหมเมื่อมันขึ้น
ไว้ มองมาเถอะก็
ใส่บ่พ่อข้าวน้ำก็ลงนะมองสิข้างโคกว่ะ
อันลงใส่น้ำน้ำคู่หวยนั่นลงแล้วนะ
อืม
นี่ปลา
ถ้าตกอีกมื้อนี้นี่ขึ้นก็เอาเลยน้ำ
ไปซื้อมองบ้านย่างวังเศร้านี่ เขาวานแห น้ำทางดำเลย
แต่ก็ ในบ้านวัดเอง
เขาวานแหน้ำทางดำเลยมึงหวยขโมยนี่มั้ย
หลายที่เป็นยังไงแน่นอน
โอ้
ไอ้ก็มองหลายที่เป็นยังเนาะ
โอ้สายดีครับ
มาเจ้าไป หมอหนึ่งเปิดกระจกหมอหนึ่งแล่นมา
ยกไปหาที่เงินในทุกมือ
ฮะ
พยางไว้
หาที่เงินเดือน
ยังก่อนนะ
รับโทรศัพท์ได้เงินอย่างเดียว
ครับนี่กับพ่ออยู่พ่อกินแล้ว
แพ้กว่าท่อมา
มาหอดบุรีรัมย์แล้วแต่ว่ามือตอนไปมาหอดบ้าน คนเรามือวันอังคาร
ท่อผ่านนะ
เอาอันนี้ก่อน
เอาทอนเสียมามาแทน
ครับ
ท่อนี้มันของหมู่บ้านหรือมันของผู้ใด
ของหมู่บ้านของบ้าน
ฮะ
ไหลดีวะ
บ่บ่ท่านไหลบ่ท่านหูกันเด็กน้อยไปสำรวจ
หมู่บ้านไหลดีอยู่สูบหมู่บ้าน
ปลายภาคอยู่ไง
อันสูบหมู่บ้านไหลดีอยู่ อันนี้อันนี้มันของของของประปาบ่
แม่น
ของเขาจะมาเดินประปาไหมบ่ ยืมก่อนแม่นว่ายืมก่อนยืมประปาก่อน
เวลาหลังหน้ารอดกระทบแล้วมันนั่งรอด ยากนะ ลงไปมันถึงมื่น เวลาเราก็ต้อง ถึงเลย
ไปตันไว้มันหันมันไหลแห้งโพดนั่นตันไว้มันหล่นทางจะหน่อย มันบ่มวนน้ำมันบ่มวนนั่นล่ะ
ตันอะไรเกิด
นั่นเนี่ยมันน้ำไหลบุบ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 
ตันพ่อใหญ่มันนะ
ตันพ่อใหญ่
สะพานมันนะ
พี่ของหน้าคู่หม่อมนี่ไหม
ยังแต่
ตันไปตันไว้บ่ให้น้ำมันรั่วทางนะ
เอาไม้ซักไว้ซักไว้สวัสดิ์ตัดต้นไม้
เออ
ไปซะ
สร้างการเลยเหรอ
ฮะ ว่ามันไหลบ่น่ะโทรมึงอะ
ผมมีโทรศัพท์มาแล้ว
โทรศัพท์ไหลสดอยู่เว้ย
โอ้อยู่ครับ
มันบอกมันมีคน โอ้ยมันเป็นมาของเราถึงว่ามันว่าเขา
ดีครับท่านสัปเหร่อสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ แต่คนเมืองตายเบิ่ละบ่บ่เห็น
น้ำท่วมน้ำท่วม
เขาไปเบิ่งงานมีตติ้งเบิดบ่
เขาขนของเขาย้ายของน้ำท่วมบ้าน
ไปเบิ่งน้ำไหลโอ้ไปเบิ่งน้ำบ้านพนมพุ่นละมั้ง ยานอยู่ยานอยู่ดอก สายชน
ยานเด ยานบุญของอาย พยายามมองแม่เว้ย พยายามมอง
มันมาได้ถือ
บ้า
ของผมมันได้หมด
ผู้ใดวะ โตโยต้าตัวใหม่นี่บ่งามเลยเขาบ่มัก
หน้าเบ๊บ่
ตัว มัน
หน้าเบ๊
มันบ่งามอ่ะ
หน้ายาก
โตโยต้าตัวใหม่บ่งามเลย อีซูยังงามกว่าอยู่
ต้องหาไม่รู้อาจารย์แหล่พานไม่นี่บอกไง
แค่แล้ว
เอาโดนเติมแล้ว
หาแหมาวานใส่หม้อแล้วใส่หม้อแล้วสวัสดีพี่เอ็มครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะมื้อนี้บ่ได้ไปงานมีตติ้งนำเขาเด้อพี่น้อง
หมุนเร็วเนี่ยน่ะ วิดีโอมันหมุนยางเร็วนั่น
รอบแห้งสุดเลนมัน
แม่น เจ็ดร้อยห้าสิบ
เบิ่งเสียงมันหล่นวงวง เหมือนน้ำมันไปบ่เต็มท่อว่ะ
เอาเลยนะ
มาวานแหเนี่ยพี่น้องน้ำเออ สูบน้ำออกจากหน้าครับย่านเขาตาย สูบน้ำออกจากหน้าเอ้ย เจ้านี่เนาะ
น้ำหลายๆไปขาง่วงกันด้วย
ย่านน้ำตายเอ้ยย่านย่านเขาตายครับสูบน้ำออกจากหน้า
มันทวงอาทิตย์นึงมีสิทธิ์กันเตอร์
ฮะ
แต่ทวงอาทิตย์นึงมีสิทธิ์
บ่อยู่
แต่ทวงตายมันเลยนะ
แต่ว่าอยู่หน้าบ่ท่วมหรอกเพราะว่ามันพ้นแล้วไหม
พ้นแล้ว เช้าๆนี่ของลูกศิษย์หายเด้ลุงแม่นี่
ขนาดมันล้นทางแน่นอนมื้อเช้าวันตีสามแม่พี่แม่น้ำแม่อยู่นี่ล้นทาง ฟังไปตลาดแม่มื้อเช้า ผู้ใดมาติดป้ายยังตำรวจเจ็ด ผู้ใด
ดูประแคบก่อน
เจ้
เขาจะเอาหน้าขึ้น
โอ้ ผมเป็นตำรวจ
ยังไงเลยพี่
ฮะ ตำรวจเกตไปเก่งใส่เขาเลยหรือยังไงสิ
อันนี้ไม่รู้วะเออเขาฟ้องกันเดือนนี้แหละเดือนหน้านี่แหละ
เอาลงเลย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 
นี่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 สรุปลงไปนี่นี่สรุปไปนี่เลย
ขอบคุณพี่เอ็มเด้อน้ำเยอะจริงๆครับน้ำไหลวะพี่น้อง ที่ไหนคะ ทางเข้านนเจริญค่ะนี่ค่ะ ย่านเขาตายพี่น้องสูบน้ำใส่เขา พอรุดบ่ เสียข่อยบ่วะนี่บ่เสียข่อย
โอ้ยมันก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง
ไปเอารถไปไปนะ
ข่อยระดับอาจารย์น่ะ
รถเนี่ยเนี่ยไปเอาไปไป
ดับเครื่องกันบ่
รับแล้วดับแล้วมากอกอีกทีนึงมันจะกอกไม่โดนหรอก
ดับเครื่องกันดับเครื่องกัน เดี๋ยวดับเครื่องรถกันพี่น้อง พอหลุด ท่อสูบน้ำหลุด ฮะ เดี๋ยวหาหมองแง่ก่อน โอ้ ดึงโซกดึงโซกดึงโซก
มีหาเรื่องได้ก่องานอยู่แล้ว
เอ้า กระจกเทศบาลมันก็แตก
แต่ว่าบ่มีปัญหา
ใส่
ทุกกระจกออกบ่ได้หา
รถบ่แม่นรถพอเขาเนาะเขาสิเงิดบ่ <laughs> มันสีแห่งมือใดก็สูบไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง สูบไปเรื่อยๆครับ สูบไปเรื่อยๆสูบไปเรื่อยๆ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ท่านบอท่านบอนี่กำลังสูบน้ำออกจากหน้าครับย่านเขาตาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งมองกัน มองสูบไปครับสูบไปใส่ ต่อทอกันท่อน้ำรุด สูบน้ำไปใส่หนองครับหนองบ่มีน้ำใส่พี่น้อง ว่าแล้ว ซื้อบ่ถึกตะเลกก็ยังมา
ถอดถอดช่วงนั้นถอดถอดท่อนนั้นก็ได้ เอาเดี๋ยวมีไหมนะบอก
สูบน้ำไปลงหนองครับ หนองบ่มีน้ำใส่พี่น้อง อันท่อนี่ขี้คร้านในยามถอดแล้วก็ยามเก็บเด้อนี่
ส่วนตัดเอาพวกนี้ได้ เราเอารถมาแต่
มันหลุดอยู่ในกลางมันบ่
เดี๋ยวพี่ไม่มันนะพี่ พี่
เหยียบลุงนะ เหยียบไว้แล้วก็ดึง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 เหยียบแล้วก็ดึง เหยียบแล้วก็ดึง
รถอีกเลย
มันหลุด พุ่น ทั้งพุ่นหลุดหลุดแล้วทั้งพุ่นหลุดแล้วดึงทั้งพุ่น
ถ้าพี่รุดเอาถ้าคุณเลยทันยังไง ถ้าคุณรุดอ่ะ
แต่ว่าทุกคนรุดดิ
ทั้งพุ่นแล้วหลุด
ดึงเลย เออดึงเลยไปดึงไปดึงไป อ่า
จะได้ทองสิ
รุดวะ
รุดนะ
รุดรุดพี่ มันไหลน้ำไปลูก
รถบ่น้ำทางอะไร
มันรุดดึงออกได้ล่ะ พี่วะ
ต่อก่อน
ต่อก่อนต่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าใส่
ต่อก่อนต่อมาก่อน
ผมมาดูก่อน ดูว่าน้ำมาไหม
เออ ไปไม่ยากหรอกตรงนี้มันแรงมันบ่แรง เครื่องให้น้ำมันมาก่อน มันมาแล้ว
สูสีสามตำยาดูดซึมสำหรับวันนี้ บ่ได้กองยากหรอกถ้าค่อยไปเป่าหัวมันหลด มันบ่ได้กองยากหรอกถ้ามันบ่ไหลลง ฮะ
รอเลยพอแล้ว
บ่ฮู้ไปสูบเบิ่งก่อน
บ่ได้บอก
บ่ได้กอดอกปิดเครื่องเลยเฮา เพราะว่าน้ำมันไหลลงมาอยู่
หยอดตับพืช
มันย้อนกลับคืนมานำท่อ บ่ได้กองยากดอก ยองมัน ขึ้น
แล้ว
ไปบ่ ไป
เลย
เร่งเลย
เลยเลย
ขึ้นขึ้น สูบน้ำออกจากเขาพี่น้อง เขาว่ามีน้ำ อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบอะไร ปลาหลายบ่ครับขับรถดีๆหลายอยู่ครับ คือต่อไปไกลแท้กะอยู่เทิงโน่นนะบ่มีน้ำครับต่อไปประมาณกิโลกว่าครับ สูบน้ำออกจากเขาน้ำพี่น้อง คุณน่ะน้ำบรรยากาศเป็นไหนบันไหนสวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะ
แล้วตอนบ่ายก็เรือ พัฒนาบัวบรมมาเลย
เออเดี๋ยวตอนบ่ายเอาเอาเรือดำน้ำมาครับเรือดำน้ำยืมลุงตู่แล้วครับแล้วจะมามุดน้ำใส่หม้องนะพี่น้อง
ประยุทธ์เยอะยุทธ์
นะมาสูบอันเอามาดำน้ำใส่หม้อนะครับ แต่ต่างบ้านโน้นเจริญมากกำลังน้ำไหลทางนี่แหละท่วมทางมัน
เดี๋ยวว่าจะเมื่อวานแหน้ำผมเลย ไปซื้อหม้อวังเสาไหม
เคยเห็นน่ะเคยเห็นน้ำมันมันมันขวมทางบ่ลุงอ่ะ มองนี่ไหมเคยเห็นบ่
บอบอตั้งแต่ลุงมานี่มันกำลังเห็นนี่แหละ ดูนี่ตั้งหลายปี
ตกอีกนะวะตกตกอีกนะแค่อาทิตย์หนึ่ง
ตรงนี้เบิ่งเขาได้เป็นยังไงเบิ่งเนี่ยเบิ่งเขาอยู่ห้องนี้มันยังไงจ๊ะ
มันลดแล้วมันลดแล้วเนื้อหน้ามันลดแล้ว
หมดแล้วรถแล้วคันคันคันพ้นบ่ตกมือนี่นะมืออื่นกะ
รถแล้วนี่แน่นอนมึงเศร้าอยู่พี่แน่นอน
แห้งแล้ว แห้งแล้วแม่น
รถลงนี่แล้ว
มันก็ลงหลายเติบแล้ว
เครื่องเครื่องตัวนี้เอาเข้าบ้านแล้วบ่
เอาแล้ว
<laughs>
ว่าจะมาน้ำท่วมมาน้ำท่วมน้ำท่วมเครื่องอะไรตีว่าจะเนาะ
บ่อัน ตอนนั้นหน้ามาตอนแรกเครื่องอยู่พี่แล้วพี่มันเกือบพี่
อ่า
เมื่อคืนได้สูบบ่
บ่
อืม
พอมันดันแล้วมันคือจะบ่ไหวก็เลย มื้อเช้าก็เลยว่าเดี๋ยวตัวนี้มาก็ได้ไปเก็บ
มันออก มันออกหลายวะ
มันก็ออกอยู่แต่ว่ามัน
บ่เต็มทอมาเครื่องหน่อยป่ะ
เออ เดี๋ยวประมาณสองนิ้วจะเต็มท่อเนาะ
อืม
วันนี้ก็เครื่องกับปัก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 
ดันน่ะมันหนักบ่
อันนี้คันเบิ้ลมือมันน้ำมันบ่พันบ่เก
ผมโอ้โหเขากำลังลองนี่
บ่ฮอดดอกเร่งทำนี่
นั่นนี่บ่ฮอดเนาะประมาณ
มื้อละ
ทางนึงอาจจะพออยู่
ห้าร้อย
เอามือละทาง
ซ้ำเดินเครื่องไว้ซื่อๆเนาะเออ
ใส่เข้าคือรถนวดเขาตะกี้เลยเนาะมันบ่
บอกว่าอย่าไปซื้อเครื่องผู้ปตะอันเครื่องหมู่นี่ บอกว่าถ้าซื้อก็ซื้อเครื่องยนต์ไปเลย บ่เสีย สูบน้ำทางไกลเนาะ
เครื่องบ่แพงดอก
เครื่องบ่แพง
แค่น้ำทอแค่น้ำทอ
อืม
จักอีหยังไง สี่ร้อยเลยแม่สามนิ้วแม่
อืม
สามจะมันล้อมประมาณทอนจังหวัดสี่ร้อยกว่านั้นโอ้
เขาสิเดินท่อไปไสนี่ท่อน้ำมึง
ไอ้ สี่นิ้วก็จะมาเปลี่ยนมันมันประปามันผุ
โอ้
ท่อเหล็กมันผุ อันสามนิ้วนั่นก็เป็นอันท่อ
อันนี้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 ของหมูสามบ่นี่
ท่อสูบน้ำ แม่น
อ๋อของเขาว่าท่านมีบ่
อันสามนิ้วก็เป็นท่อสูบน้ำมาแหละท่อเครื่องเท่านั้นแหละ ที่แบบส่งซื้อมาไว้จะส่งน้ำ แต่ยังเนาะมันบ่ได้สูบก็ไว้แต่ให้ชาวบ้านยืมสูบใส่เขาใส่ต้นไป
โอ้ยแฮ่งมักแล้วซื้อมาหน่อยโพด สิ
ท่อก็มีก็แบกกันนะ
สิสูบแต่น้ำตั้งแต่ห้วยขึ้นมา
นี่นะยืมเลยเด้อ
เอาว่า
ยืมพอ สูบใส่หน้าสูบจะมีไปคุณ
เออ
สูบใส่หน้า
มันบ่มีน้ำให้สูบมันติสำคัญ
ผมบ่ยืมดอกของหมู่บ้านผมจะไปยืมเทศบาล
เออ เออมือนี่ ทางลงไป
เนี่ยอืม
เออ ยืนแม่นทั้งพ่องกับใจเลยต่ำมันแล้วเกิด
เอามันจะจับปลาเลย
หำมันบ่มีน้ำให้สูบ
แต่มันฮอดยามนั้นมันมีน้ำให้เราสูบจริง
อืม
บ่มีหรอกบ่มี
น้ำพุ่น
มันจะมีแต่อยู่บ่นี่นี่สะพานน้อยนี่
น้ำอยู่ก้นเลิกพุ่น
ปีว่าให้ใส่นี่คนหลายซื่อๆเด้อแกบ่ว่านี่
อืม
ไปน้องนะ
เออ
ปีมันบ่มันบ่แม่นน้ำจังซี่เด้
เออ
สองมือลดลงกับไข่ดอกเขา
ลงลงแต่ผมมาตกมันสิเห็นมันแล้วมันเห็นมันแล้วเขาแต่มึงนี่บ่เห็นแท้นี่บ่เห็น
น้ำไหลคักน้ำท่วมบ่น้ำท่วมอยู่ครับนี่กำลังสูบน้ำออกจากเขาอยู่นี่ย่านเขาตายนะเลยสูบน้ำออกเบิ่งทางนี้นี่แหละพี่น้องอำเภอเมืองร้อยเอ็ดคือบ่มีน้ำเนาะอาจารย์โอ้ยบ่หูน้ำเด้อร้อยเอ็ดมันมีแม่แรงหรอวะร้อยเอ็ดนี่พยายามตรงว่าพอนั้นยามตรงว่า
เดี๋ยวหลังพยายามตรง
บ้านกี่น้อย
น้ำไปบ้านในหอดบ่วะ
เออนี่กันไปนี่เอาไปเออโทรศัพท์เขาแล้วโน้ตได้นะ
กินแล้ว บ่มีเบอร์ร้านโนดบ่มีเบอร์ร้านโนด
โทรศัพท์เอาไป โทรศัพท์ไปเอามา
เคยสั่งแต่น่ะเตี้ย
ครับมึงเช้าคือว่าไปเฮ็ดบุญหลายวันติเกอร์
เออเฮ็ดแล้วแล้ว
เห็นแล้วแล้วนี่โอ้คันนี้นะรับจ้างโค่นมังโค่นมังโค่นขุดตอไม่
มื้อนี้ผู้ใดไปเบิ่งงานมีตติ้งแหน่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปงานมีตติ้งเบิดบ่มื้อนี้
เอาอันเรือหางยาวมาลงป้ายแข่งกัน
โอ้ดีแล้ว
เอาเอา
เออแค่นี้เล่น
ท่วมหัวบ่น้ำมื้อนี้บ่อยู่เลย
ไว้
รวมแล้ว
บ่เหลือแล้ว
บ่กล้าลงว่ะน้ำมึงสิย้านแมงงอดแหมกับแมงเงามื้อนั้นอยู่
แมงมุมเต็มเลยก็
ฮะ
แมงมุมเต็มเต็มเลย
แมงมุม
เออ
บ่อยู่แล้ว
เต็มเต็มแมงมุมเลยแหละ
แมงมุม
เอาไปเบิ่งอ่ะ
แมงเงาเด้อ
อันนี้อย่างน้ำเนาะ
นี่ยังน้ำแล้ว
กับอันนั้นแหมมดแดงไฟแหมเอ้ยตกอยู่ไหมตอนนี้ก็ลินลินนิดหน่อยครับลินลินนิดหน่อย
นั่นเขาไปวางโพ่นนั่นได้หนูเลยน่ะหนูมันคืออยู่น้ำน้ำโพ่นนั่นแหละ
อ่า
น้ำ
ใช้เครื่องสูบน้ำเลยนะ
นี่ครับ
โอ้เดียว
ครับครับ
ครับ อันน้ำไม่ใส่ น้องนะครับน้องซิม หน้าโรงเรียนครับ
ต้นต้นไม้ล้มใส่ห้องน้ำ
เดี๋ยวตัดให้โอ้ย ตรงนี้ไปตัดให้เลย
ครับได้ครับได้ครับ ครับ เอาเอาตัวนี้เต็มนี่เต็มซ้าย
ครับ พอดีมันมีน้ำมาก็ครับ
จักหน่อยเขาก็ได้ต่อลงไปสูบห้วยเลย หมู่หนึ่งคุยซื่อๆดอกจ้างกับบ่กล้าสูบดอก ผู้ใหญ่แปะ
ไปไป เดี๋ยวไป
ห่วย
ไปละไว้เดี๋ยวเพิ่นจะเล่นยางออกไป
วัดหน่อยพูด จำเด็กเด็กมันไปใส่ มันเด็ก มันคือเครื่องรถไฟเครื่องหัวเครื่องปั้นแหม
เอาไปบ้านเหรอครับเอาไปบ้านเหรอ
เจ้าคือพอไปกรุงเทพ
ให้แต่เขาไปก็พอละเจ้าของเถ่าแล้ว
มาแล้วอยู่ไปอยู่มาพักกันเถ่า
เถ่าแล้วไม่ต้องไปให้เด็กน้อยไป
โอ้บ่ไหว
พูดเพิ่นเอาปลามาให้พี่น้องเอาปลามา
มันมันสลายแล้วผมก็เลยลงมาผมเบิ่งข่าวแบบที่หาถูกเอาพี่น้องเจ้าไปใส่นี่ พี่น้อง พี่น้องหันไปใส่นี่
ไปไป
ไปบ่โอ้ยตะเกาะซัวสิไปฮอดเนาะ
ต่อบ่ ไปหมดเลย
โอ้ก็มันกะไก่เนาะพอมันสูงปั๊บไหลปุ๊บ เครื่องไปใส่นี่ช่วย เครื่องไปใส่
มันบ่มีเครื่องครับตัวนี้บ่มีเครื่อง
เพราะว่าเครื่องที่เคยสูบ
โอ้เอาไปไว้ในบ้านนะครับน้ำท่วม
โอ้
ขนาด ขนาดรถลงบอกเลยสามกิโลมันเต็มเลย
ทำนี่ก็พอละมั้งมันไก่
มันสิเต็มบ่มันส่งไก่เนาะ
แต่ว่ามันอัดพืดพืดพืดเป็นข่าวไหม
บุกบุกเป็นล่มป่ะเป็นล่มป่ะ
อัน
แต่ว่ามันก็ไหลซ้ำเก่าอยู่มันก็บุกไป
เป็นไง เป็นไงเอาปลาไม่ได้เฮ็ดกินนั่นน่ะเอามาให้ปลาผมได้แต่เขาใส่
ครับครับ
เอาให้ผู้ใหญ่ดิ
เป็นไงเฮ็ดกิน
นี่นี่นี่เอาไปให้ผู้ใหญ่ เพื่อเฮ็ดกินยังเว้น
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาตัวใหญ่มัน
เออ ฮะ
เพิ่นเอาปลามาให้พี่น้อง
อ๋อ
โอ้พอดีเลยน่ะ ปิ่งปิ่ง
อ๋อปลาปลาผมแต่เพิ่น
สมเลย
ปลาปลาตรงปลาตรงปลาตรง
ใส่
ไฟพอดีเลย
นี่ยูบลามือนี่
คือพอดีไป
ยูยูยูบลาเลย
ไหลอยู่แห้งมัน
เอออันนี้ผมเคยเปลี่ยน
แห้งก็ตัวนั้นบ่เพราะว่ามัน
ตรง
เอยูบลารือ
เป็นล่มบ่เป็นล่มเป็นช่วงเป็นช่วงไป
ยูบลายูบลาเลย
มันก็เป็นล่มเยอะเพราะมันโคตรไปเรื่อยเนาะบุก
แม่น
ไม่
อันนู้นคือเดี๋ยวจะเส้นเรื่อง
ฟังอยู่นี่ก็ฮู้ว่ามันเป็นลมเห็นบ่
เออ
ฟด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 
เพราะว่ามันลดเด้
เออทำไมตุ้ย
มันมันหามาซีมันก็เป็นล่มมันก็ ตก
คุณโดนเลยตาเอเธอเธอเธอต้อง ผมเป็นคนโกนอยู่ทางมันท่าโดย
ตอนที่เราไปกินเขาว่า
โอ้ยเอาโรซี่ไปเลย มันทางเต้ ไปใส่เอามันไหลเราก็ดีว่ะ วางไหน
จะได้เก็บไอ้ภาพมือมันน้อย ไอ้อันอันใหญ่ไอ้เรือไปใส่ตรงนู้น
ไหลไปไหมไหลไป ไหลไปทางไหน
ลอยหายหมด
ลงตามตามนะ
ฮะ
เต็มคอปะ
บ่เต็มบ่เต็มแต่ว่ามันพุ่งมันธรรมดาละมีลูก
มันมีฟิวอยู่บ่
มันพอ พอเฮามันบ่ได้เป็นท่อท่ากาวครับ
โอ้ยมันจะเป็นหยังกับนี่สะท้อน มันมันไปแน่แล้วก็ดีแล้วแหละ โอ้มันไก่เราว่าซัวสิสู้ไปได้เนาะช่วย
เออกันเลยไอ้ด้อย
ดีให้แน่ก็ตัวน้อยวะ คือทำกัน
แล้วข้างนั้นน้ำมันก็ไหล
อันผู้ใดใส่มอง
เฮ้ยให้ให้เทศบาลไปยิ่งไป
ลง ได้ปลาวะ
เทศบาลไปยิ่งพูดแต่ว่าฝนบ่ตกก็เบิดน้ำเลย
ท่านได้ถึงมา
ยิ่งล่างทอแถวนั้นนะ
ไปว่าแล้วนะ
ที่มันไหลมาแต่ฝั่งถนนน่ะนะ แต่ว่าฝนบ่ตกมันก็บ่มีน้ำมากคือว่า
นี่ได้ไหลดีไหมนาย
ไหลดีครับ
เออ
จวดจวด
ฮะ
ไหลจวดจวดพุ่นละ
มันพุ่งจาก ไอ้บอลบอลปลายพุ่งจะออกจากท่ออีกไกลไหม
มันสูบไกลเนาะมันก็บ่ออกไกลหรอก
อันนี้บ่
บ่ไหลปุ๊บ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 
อะไรลงๆนั่นน่ะว่าแต่แต่มันดันแดงๆนี่ไหลจ้วกเลยเด้
ถ้ามันสูบไกลๆมันแมนอยู่แล้วมันสูบไกลแห้งเด้
เออ
แล้วก็เร่งเครื่องคอยนำเร่งไปอีกแล้ว
วันยังยังตัวรวดวะ ไม่เห็นเขาจริงๆแล้ววะ
พยานท่อตรงนี้เด้อรถ บ่แตกหรอก พอรถพอรถ พอพอพอ กาน้ำมันข้าวๆว่ามือละห้าร้อยว่า
เอาแต่นั้นมาพันพันซอย ยางมาพันซอย
มีเหตุบ่วันนั่นไหมอยู่หันไหม นั่นนั่นเปิดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่ รถแล่นไปเอาหันนั่น มีเหตุบ่นั่นมีเหตุอยู่บ้านหิลาดบ่
รถตกทาง
ฮะ
รถตกทาง
นี่ไปเบิ่งกันนะ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี สำนีนะครับขอบคุณขอบคุณครับ